สวัสดีครับ นนท์ครับ นนท์ MGGarage ครับ วันนี้พามาชม BT ห้าสิบ ออกท้ายปลายไดนะครับ เห็นลูกเพจเรียกร้องกันมาบ้าง ว่าอยากฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ อ่า ดุดันมากเลยนะครับ แบบนี้ MGGarage จัดให้ได้นะครับ อยู่ที่รามอินทรา ยี่สิบสาม สุดซอยนะครับ มาไม่ถูกยังไงทักถามกันได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ